จิ้มก้อง มาจากภาษาจีนว่า จินกง หมายถึงการถวายเครื่องราชบรรณาการ ไทยถูกนับเป็นรัฐบรรณาการของจีนมาแต่โบราณ การไปจิ้มก้องเป็นทั้งการยอมรับอำนาจของจีน และได้รับผลประโยชน์ทางการค้าร่วมด้วย ผู้ที่ดูแลจัดการเรื่องจิ้มก้องให้ราชสำนักสยามก็คือชาวจีนฮกเกี้ยนแทบทั้งสิ้น จะมีการนำเรือสินค้าติดไปกับเรือคณะทูตจำนวน3ลำ สมัยอยุธยาส่งทูตไปจิ้มก้องรวมทั้งหมด 132 ครั้ง ตรงกับรัชสมัยหมิงและชิง และในช่วงปีสุดท้ายของคังซีฮ่องเต้ ตรงกับสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระของไทย จีนเกิดการขาดแคลนข้าว ทูตจากสยามที่ไปจิ้มก้องได้กราบบังคมทูลว่าที่สยามมีข้าวเพียงพอและราคาถูก จึงเกิดการนำเข้าข้าวจากสยาม 300,000 หาบเข้ามาขายยังจีน จนกระทั่งปีพ.ศ. 2396 ลมการค้าเปลี่ยนทิศ พญามังกรอ่อนแอตะวันตกเข้ามามีบทบาทสูง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงทรงประกาศยกเลิกการส่งก้องไปจีนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา